เด็กหญิง นิยาย
สามภพสามชาติยากพบพาน บทที่ 33ไม่ต้อง โหลซื่ออี้โบกมือ ให้เขาพักผ่อนอยู่ที่นี่ดีกว่า ถ้าหัวหน้ามือปราบหัวมีเวลาว่าง ก็ช่วยไปโรงเตี๊ยมของข้าสักหน่อยเถิด ในห้องพักแขกที่ชั้นหนึ่ง มีหมอที่แกล้งทำเป็นปัญญานิ่มอยู่คนหนึ่ง เขาน่าจะช่วยชีวิตคนได้ ให้รีบพาตัวเขาไปที่โรงหมอโดยเร็วเถอะ หัวเหลี่ยงรับคำ แต่ก็ประหลาดใจ เสี่ยวเอ้อเป็นขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องพาไปด้วยหรือ ไม่เป็นไร มีข้าอยู่ด้วย โหลซื่ออี้ส่งเขาออกไป แล้วก็ใส่กุญแจหน้าห้องขังอย่างว่าง่าย จากนั้นหมุนตัวเดินกลับ หัวเหลียงมองนาง ก่อนจะเดินออกไปอย่างงุนงง ระหว่างทางเขาออกคำสั่งกับผู้คุมห้องขัง ให้ดูแลพวกนางอย่างดี เท่าแก่เนี้ย เสี่ยวเอ้อหมดสติไปแล้ว ปันชุนร้อนใจ พอลูบหน้าผากหลีเสี่ยวเอ้อ ก็รู้สึกว่าตัวเย็นเฉียบ พวกเจ้าสองคนออกไปดูผู้คุมข้างนอก โหลซื่ออี้รับตัวหลีเสี่ยวเอ้อมาจากพ่อครัวเฉียน บุยปากให้เขากับปันชุน อย่าให้พวกเขาเห็นข้า พ่อครัวเฉียนไม่เข้าใจแต่ก็ฟังคำสั่ง ไปยืนอยู่ข้างประตูแต่โดยดี ปันชุนตามไป แต่อดหันกลับมามองอย่างอยากรู้ไม่ได้ โหลซื่ออี้วางหลีเสี่ยวเอ้อลงบนพื้น ยื่นมือทาบที่หน้าอกของเขา แล้วหลับตาตั้งสมาธิ มองแล้วเหมือนว่านางกำลังตรวจดูว่าหัวใจอีกฝ่ายเต้นอยู่หรือไม่ แต่ถ้าดูดีๆ ฝ่ามือของนางจะมีแสงสีแดงจางๆเปล่งออกมา นั่นมันอะไร ปันชุนตกใจจนถึงกับขยี้ตา เมื่อมองอีกครั้งทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ ไม่มีแสงสว่างใดๆ โหลซื่ออี้กดเบาๆสองครั้ง หลีเสี่ยวเอ้อนิ้วหน้ายันตัวเองขึ้นมา แล้วอาเจียนอย่างเอาเป็นเอาตาย อี โหลซื่ออี้อุดจมูก พร้อมกับกระโดดถอยอย่างรังเกียจ ตะโกนให้คนข้างนอกได้ยิน มีคนอาเจียน ช่วยมาเก็บกวาดหน่อย เหม็นอย่างนี้จะอยู่กันได้อย่างไร ประตูห้องขังถูกเปิดออก ผู้คุมอุดจมูกเข้ามา แล้วเอาขี้เถ้ามาเท จากนั้นก็ใช้ฟางแห้งม้วนเก็บกองอาเจียนออกไป เขายิ้มให้นาง ต้องลำบากเถ้าแก่เนี้ยแล้ว ท่านก็ทนอยู่ไปก่อนเถอะนะ ท่าทีที่เป็นกันเองของผู้คุมทำให้โหลซื่ออี้ถึงกับประหลาดใจ นางรีบคำนับตอบ พร้อมกับยัดเงินให้เล็กน้อย กระซิบถามว่า วันนี้พวกเราคงออกไปไม่ได้แล้วใช่หรือไม่ อากาศก็เย็น รบกวนใต้เท้าช่วยส่งผ้าห่มมาหน่อยจะได้ไหม ไม่มีปัญหา ผู้คุมรับเงินออกไป ไม่นานก็กลับมา คราวนี้ไม่เพียงแต่จะมีผ้าห่มมาให้ ยังมีมานั่งยาว และแผ่นกระดานมาทำเป็นเตียงให้กับนาง แล้วยังมีอาหารผัด3อย่างกับน้ำแกง1อย่างติดมือมาอีกด้วย นี่พวกเรากำลังเข้าคุกอยู่หรือไม่ ปันชุนคว้าผ้าห่มมาแล้วถามเบาๆ อย่างไม่ค่อยเชื่อสายตา ก่อนหน้านี้ข้าได้ยินคนคุยกันว่า ในคุกนี้โหดร้าย ใครเข้ามาต้องหนังถลอกถึง2ชั้น พอถึงตาพวกเรา ทำไมยังมีอาหารมาให้อีก เหล่าซื่ออี้หยุดคิดเล็กน้อย บางทีอาจเป็นเพราะหัวหน้ามือปราบหัวช่วยพูดให้ มือปราบคนนั้นดูแล้วไม่เหมือนคนดี หลินหลีหัวคีบอาหารใส่ปาก พร้อมกับพูดไปด้วย ชอบจ้องเท่าแก่เนี้ยของเราอยู่เรื่อย พูดจาเหลวไหล ในโลกนี้คนที่วาดดอกไม้บนผ้าไหมมีเยอะแยะ แต่คนที่ส่งถ่านไม้กลางหิมะกลับมีน้อย ใครที่ยื่นมือช่วยเจ้าตอนที่ตกระกำลำบาก จึงจะนับเป็นคนดีในหมู่คนดีที่สุด ยังจะนินทาเขาอีก หลินหลีหัวสะอึก นางทุบหน้าอกตัวเองเบาๆ คิดจะพูดอะไร พลันได้ยินเสียงกุญแจหน้าห้องขังดังขึ้น ผู้คุมเปิดประตูออก พร้อมกับยืนถอยไปอยู่ด้านข้างอย่างนอบน้อม มีคนเดินเข้ามาด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก จากนั้นเรียกนาง เท่าแก่เนี้ยเหรอ เหล่าซื่ออี้รีบกลืนอาหารลงไปในปากโดยเร็ว แล้วลุกขึ้นยืน ใต้เท้ามาแล้วหรือ กินข้าวหรือยังเจ้าคะ นี่นางเห็นห้องขังเป็นโรงเตี๊ยมหรือไง ซ่งลี่เหยียนกวาดตามองรอบๆ สีหน้าแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย เท่าแก่เนี้ยดูจะมีความเป็นอยู่ไม่แล้ว ได้รับการดูแลจากใต้เท้า เหล่าซื่ออี้ยื่นมือทำเป็นพัด แล้วบอกไปมาให้เขาอย่างเอาใจ อย่างไรเสียที่นี่ก็เป็นห้องขัง ไม่เหมาะที่จะอยู่นาน ใต้เท้าสืบเรื่องชัดเจนหรือยัง เมื่อไหร่พวกเราจะออกไปได้ ซ่งลี่เหยียนหันหน้ามามองนาง ผู้อาวุโสเผยอยู่ที่โรงหมอ ช่วยยื้อชีวิตคนได้จำนวนหนึ่ง แต่จนถึงตอนนี้ก็มีคนที่กินอาหารในจวนสกุลเฉาตายไปแล้วถึง32คน เหล่าซื่ออี้ถึงกับหน้าซีด หัวใจหนักอึ้ง มองเขาอย่างตกตะลึง ยาพิษถูกตรวจพบจากอาหารที่ทำข้าอยากฟังเถ้าแก่เนี้ยอธิบายเสียหน่อย เขาจ้องตานางตรงๆ กล่าวเสียงจริงจังว่า ก่อนที่พวกเจ้าจะทำอาหาร ได้ตรวจดูอย่างละเอียดหรือไม่ ใต้เท้าให้ความเป็นธรรมกับพวกเราด้วย พวกเราทำการค้าเกี่ยวกับของกิน จะกล้าเลินเล่อได้อย่างไร เหล่าซื่ออี้พยายามทำใจให้สงบ นางย่นหัวคิ้วแล้วเอ่ยว่า วัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารทั้งหมด ทางโรงเตี๊ยมของเราไปซื้อหามาเอง ระหว่างทำอาหารข้าก็เฝ้าอยู่ตลอดไม่ได้จากไปไหน ซงลี่เหยียนนิ่งเงียบหลุบตาต่ำไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ โหลซื่ออี้มองเขาอย่างประเมินอยู่ชั่วครู่ แล้วถามอย่างกระวนกระวายใจ ตรวจได้หรือไม่ว่าเป็นพิษอะไร พิษงู เห็นปฏิกิริยาของนางแล้ว ก็รู้ว่าคิดถึงเรื่องเดียวกัน ซ่งลี่เหยียนกวักมือเรียก เจ้าไปกับข้าหน่อย ได้ โหลซื่ออี้โบกมือให้คนอื่นๆกินข้าวกันต่อ แล้วยกกระป๋องขึ้นเดินตามซ่งลี่เหยียนออกไป ปันชุนมองตาค้างพูดอะไรไม่ออก จนกระทั่งเห็นเงาของทั้งสองจากไปแล้ว จึงได้หันหน้ากลับมาถาม นี่มันเรื่องอะไรกัน หลินหลีหัวจิ้มชามข้าวอย่างหงุดหงิด ไม่รู้สิ แต่ถ้าเทียบกับมือปราบคนนั้นแล้ว ใต้เท้าผู้นี้ยิ่งไม่ใช่คนดีเข้าไปใหญ่ ซ่งลี่เหยียนที่ไม่ใช่คนดี พาโหลซื่ออี้มุ่งตรงไปยังโรงหมอ ระหว่างทางเขาหยุดรถ ซื้อข้าวเหนียวห่อเนื้อเค็มยื่นให้นาง โหลซื่ออี้มองของสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ข้ากินข้าวมาแล้ว ในชามมีข้าวอยู่แค่นั้น จะกินอิ่มได้อย่างไร ซ่งลี่เหยียนคิดจะต่อว่านาง แต่เมื่อเห็นสิ่งที่ถือในมือ พลันคิดถึงเรื่องในอดีตที่ไม่น่ายกย่องของตน ก็รู้สึกละอายใจ เดิมทีก็ไม่ได้หิวสักเท่าไหร่ เราไปโรงหมอกันก่อนเถอะ คนที่นั่งข้างๆเบือนหน้าหนีไปอีกทาง นางนั่งเล่นนิ้วมืออย่างไม่สนใจ แต่สำหรับเขา เขารู้ว่านางยังมีความขุ่นเคืองตนในเรื่องนี้อยู่ ปลายคางนางเชิดขึ้นเล็กน้อย ร่างกายก็ยืดตรง มีรอยยิ้มเสแสร้งประดับอยู่บนใบหน้า แต่ดวงตากลับหลุบต่ำอย่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ซ่งลี่เหยียนกระแอมสองครั้ง แล้วดึงสายตากลับ จัดการปอกใบบัวที่ห่อข้าวเหนียวออกแล้วกินคำหนึ่ง โหลซื่ออี้ตะลึง เหลือบตามองเขาอย่างคาดไม่ถึง อร่อยดีนะ เขาเคี้ยวช้าๆกล่าวอย่างจริงจัง การใส่ของแปลกปลอมลงไปในอาหารอย่างส่งเดชนับเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ว่าแล้วเขาก็กินข้าวเหนียวห่อเนื้อเค็มทีละคำจนหมด โหลซื่ออี้มองเขา ขนตากระเพื่อมเล็กน้อย มือที่กำแน่นคลายออก มุมปากเหยียดออกราวกับต้องการจะพูดอะไร แต่ลำคอตีบตันจนพูดไม่ออก คนที่ขายข้าวเหนียวเป็นคนซื่อสัตย์ให้ข้าวเหนียวเยอะ เนื้อเค็มก็ไม่น้อย พอเข้าปากรสชาติยังหอมอร่อยแต่ไม่เลี่ยน เจ้าไม่กินจริงหรือ เขากินหมดแล้วก็พับใบบัวในมือเข้าด้วยกัน แล้วมองออกไปนอกรถม้า ถ้ายังอยากกิน ข้าจะให้ซ่งสินไปซื้อให้ใหม่ น้ำเสียงที่คุยกันผ่อนคลาย ราวกับทั้งสองกำลังเดินคุยกันเล่นอยู่บนถนน เขาเอ่ยถามนางด้วยน้ำเสียงเรื่อยเฉอย โหลซื่ออี้ทั้งโมโหทั้งขบขัน นางอ้าปากเตรียมจะพูดบางอย่าง แต่บังเอิญปลายตามองไปยังมือของเขาแวบหนึ่งซ่งลี่เหยียนยังกำใบบัวอยู่ในมือ ด้วยอาการที่แตกต่างจากสีหน้าสงบนิ่ง ใบบัวถูกขยุ้มเป็นก้อนกลมๆ จนเห็นข้อนิ้วขาวโพลน โหลซื่ออี้เลิกคิ้วแล้วกระพริบตา เหมือนนางจะเข้าใจอะไรมากขึ้น จึงรีบกลืนคำพูดทั้งหมดลงไป แล้วแสร้งทำหน้าบึ้งตึงมองเขา สายตาของซ่งลี่เหยียนเสมองไปทางอื่น พอเห็นว่าสีหน้าของนางเปลี่ยน มือของเขาก็กำแน่นขึ้นไปอีก เขาใช้ท้องนิ้วขยี้ใบบัวที่น่าสงสารไม่หยุด ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นอีกว่า ถ้าไม่อยากกินอันนี้ ก็ยังมีอย่างอื่นให้เลือกกิน ขนมพุทราร้อนๆ กับซาลาเปาที่เพิ่งนึ่งเสร็จใหม่ๆก็มี เมื่อไม่ได้รับคำตอบทำให้เขาเริ่มหงุดหงิด ถ้าถึงโรงหมอแล้วเจ้าร้องว่าหิวข้าว ข้าก็ไม่มีอะไรให้กินแล้ว พอกลับห้องขังอย่าได้หวังว่าจะมีใครมาดูแล ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายทำผิดต่อนาง แต่กลับระเบิดโทสะใส่นางเสียนี่ซ่งลี่เหยียนพูดจบแล้วก็รู้สึกว่าไม่ถูกต้อง แต่เขาไม่มีวิธีอื่น บันไดสำหรับลงก็หามาให้พร้อม ยังจะมีใครที่ไม่รู้จักสถานการณ์อย่างนางบ้างซ่งลี่เหยียนทั้งโมโหทั้งร้อนตัว เขาเม้มปาก สุดท้ายก็รวบรวมความกล้า หันหน้ากลับมามองนางตรงๆ ตอนนั้นเหล่าซื่ออี้กำลังแสร้งทำหน้าบึ้ง แต่เมื่อสบเข้ากับแววตาที่เหมือนเด็กเอาแต่ใจของเขาแล้ว นางก็ทำหน้าตึงต่อไปไม่ไหว สองตาจึงโค้งเป็นเส้น พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ปล่อยพรวดออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่ แค่คิดจะยกแขนเสื้อขึ้นปิดปากก็ไม่ทันเสียแล้วซ่งลี่เหยียน นี่ เจ้ากล้าหลอกข้าหรือ เหล่าซื่ออี้หัวเราะอย่างกลั้นไม่ไหว ใต้เท้าข้ายังไม่ทันได้พูดอะไร ฟังแต่ท่านพูดเองเออเองทั้งนั้น จะไปหลอกท่านตรงไหนกัน นางเช็ดน้ำตาที่ไหลจากหางตาเบาๆ สะกดเสียงหัวเราะอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนจะยื่นมือไปแกะมือที่กำจนแน่นของเขา ซงลี่เหยียนกำแน่นขึ้นไปอีก แต่นิ้วของนางนุ่มนิ่มเสียจริง นางค่อยๆปลอบประโลมความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น ด้วยการแกะนิ้วของเขาออกทีละนิ้วอย่างอ่อนโยน แล้วหยิบสิ่งที่ถูกขย้ำเป็นก้อนกลมในมือออกมา ความตั้งใจของใต้เท้า ข้ารับรู้แล้ว นางโยนใบบัวออกไปนอกรถ แล้วหันมาเช็ดมือให้เขาด้วยผ้าเช็ดหน้า พูดเสียงเบาๆว่า เอาเป็นว่าข้ารู้แล้วทั้งหมด สีแดงที่ต้นคอลามขึ้นไปบนใบหน้า ซงลี่เหยียนหลุบตา ดึงมือกลับมาเช็ดเสื้ออย่างขัดเขินแล้วยืดหลังตรง แสดงท่าทีห่างเหินขึ้นมาทันที เขามองไปข้างนอกพลางตะโกน ซ่งสิน ทำไมยังไม่ถึงอีก เสียงคนข้างนอกดังขึ้น ใต้เท้า ใกล้ถึงแล้ว ถนนสายนี้คนเยอะ รถเลยไปได้ไม่เร็วขอรับ ถ้าอย่างนั้นก็หยุด เขาลุกขึ้นปัดผ้าม่านกระโดดลงไป พวกเราจะเดิน แผ่นหลังที่เดินดุ่มๆไปอย่างรีบร้อน เหมือนกับจะหลบหนี ทำให้โหลซื่ออี้อดหัวเราะไม่ได้ นางลงจากรถม้าพร้อมกับเขา คำตำหนิหรือความรู้สึกไม่พอใจใดๆหายไปจนเกลี้ยง เหมือนมีคนป้อนผลไม้เชื่อมให้กิน จนรู้สึกหวานไปหมด ตั้งแต่ลำคอผ่านไปยังหัวใจ แต่พอเห็นคนที่นอนแผ่อยู่ตามมุมต่างๆในโรงหมอแล้ว โหลซื่ออี้พลันคิดได้ว่าตัวเองเดินทางมาที่นี่อย่างผู้ต้องหา สีหน้าจึงเคร่งเครียดขึ้นมา ว่าอย่างไรบ้าง ซ่งลี่เหยียนเรียกหมอมาถามความ หมอในโรงหมอยุ่งกับการรักษาคนจนเหงื่อแตก เขากำลังจะตอบคำถาม แต่ถูกคนแย่งพูดขึ้นเสียก่อน อะ พวกเจ้ามากันแล้ว ซ่งลี่เหยียนหันไปมอง และเห็นเผยเซียนฟู่ทำหน้าทุกข์ร้อน มองเขาแล้วมองไปยังโหลซื่ออี้ที่อยู่ด้านหลัง ฝ่ายนั้นยื่นมือที่เปื้อนเลือดสองข้างขึ้น พร้อมกับฟ้องว่า ไม่รู้ว่าใครจับข้ามาโยนที่นี่ ข้าไม่รู้จักคนที่นี่เลยสักคน เอาแต่บอกให้ข้าช่วยชีวิตคน ข้าจะช่วยได้อย่างไร หมอเทวดา ท่านก็พูดเล่นแล้ว หมอในโรงหมอรีบแย้งขึ้น ท่านเป็นคนยื้อชีวิตคนพวกนี้กลับมาทั้งนั้น ถ้าท่านทำไม่ได้ ข้าก็ยิ่งทำไม่ได้เข้าไปใหญ่ ข้าทำไม่เป็นจริงๆ แต่มือมันขยับไปเอง ข้าไม่รู้ว่ามือตัวเองคิดจะทำอะไรกันแน่ เผยเซียนฟู่ถอนหายใจ ดวงตาฉายแววไร้เดียงสา ไร้พิษภัย ใสกระจ่างเหมือนเด็กน้อย ทำให้โหลซื่อวี่แทบจะตีฆ้องร้องเป่า ชื่นชมการแสดงอันยอดเยี่ยมของเขา เป็นนักแสดงที่เก่งกาจจริงๆ เสียดายที่ไม่ได้เร่ร่อนรำงิ้วขายฝีมือในยุทธภพ อาหารและสุราที่ส่งมาให้ตรวจ ได้ตรวจดูหมดหรือยัง ซ่งลี่เหยียนถาม หมอคนหนึ่งในโรงหมอผายมือ เชิญเขามาที่ชั้นวางยา หยิบของในห่อกับในไหลงมามอบให้ ในอาหารหลายจานมีพิษ เป็นพิษของงูม่านหัว ซึ่งเจอได้ยากมาก เมื่อกินเข้าไปแล้วจะแสดงอาการภายในหนึ่งชั่วยาม คนที่ตายเพราะพิษงูส่วนใหญ่จะเส้นลมปราณขาดสะบั้น เลือดเนื้อแหลกแล้ว ส่วนในสุรากลับไม่พบว่ามีพิษซ่งลี่เหยียนพยักหน้ารับ จากนั้นก็ให้ซ่งสินนำของอีกห่อหนึ่งส่งไปให้ รบกวนท่านตรวจดูชิ้นนี้ให้สักหน่อย กระดาษชุบน้ำมันถูกแกะออก ด้านในมีผักกาดขาวที่เหี่ยวเฉาครึ่งใบ กับหัวผักกาดแดงที่เริ่มแห้ง หมอท่านนั้นดมแล้วก็เอาไปจุ่มในน้ำ จากนั้นก็ทดลองนำมาแตะลิ้น หลังจากพิจารณาดีแล้วเขาก็ส่ายหน้า อาหารเหล่านี้ไม่มีพิษ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ซ่งลี่เหยียนออกคำสั่ง ซ่งสิน พาคนไปตรวจดูบ่อน้ำในจวนสกุลเฉา ขอรับ โหลซื่ออี้ยื่นคอมอง อย่างอยากรู้อยากเห็น ใต้เท้ามีเบาะแสแล้วงั้นหรือ โชคดีที่พอจะคลำหาต้นสายปลายเหตุเจอ ซ่งลี่เหยียนเอ่ยเสียงราบเรียบ พิษนี้ไม่ได้มาจากเจ้า แต่มาจากน้ำในบ่อของจวนสกุลเฉา ถ้าเกิดเป็นคดีความขึ้นมา เจ้าแค่พลอยติดร่างแหไปด้วยเท่านั้น แต่ไม่ต้องรับผิดในฐานะผู้ร้ายตัวจริง โหลซื่ออี้ดีใจ ต่อจากนั้นก็มีความข้องใจตามมา แล้วโทษของการติดร่างแหนั้นคืออะไร มีคนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก อีกทั้งผู้ตายยังเป็นผู้มีอำนาจ และตำแหน่งสูงไม่น้อย ในฐานะของผู้ที่ติดร่างแหคงจะถูก ขังประมาณ3 ปีกระมัง ใบหน้าของโหลซื่ออี้เขียวขึ้นมาทีเดียว นางก้มลงมองตัวเอง3 ปี กว่าข้าจะถูกปล่อยตัวออกมา ก็คงกลายเป็นยายแก่ไปแล้วซ่งลี่เหยียนสะอึก ดึงสายตากลับมามองรอบๆ ในโรงหมอมีห้องหับไม่มาก แม้แต่เตียงผู้ป่วยก็ยังมีแค่ไม่กี่เตียง แต่กลับมีคนป่วยเข้ามาในโรงหมอที่เดียวหลายคน เสียงโอดโอยจึงดังขึ้นไม่ขาดสาย ทำให้เขามองเห็นภาพของความทุกข์ทรมานในโลกมนุษย์ได้เป็นอย่างดี แม้เขาจะยืนอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่อาจช่วยเหลืออะไร ใต้เท้าซ่ง มีคนเดินผ่านมาพบเขาเข้า ก็รีบสาวเท้าเข้ามาหา เอ่ยเสียงเครียดว่า เหตุการณ์ไม่ค่อยดี ใต้เท้าหลิวสิ้นใจแล้ว ส่วนศิษย์พี่ศิษย์น้องในห้องอีกหลายคน ก็เหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้าย ซ่งลี่เหยียนหนักใจนัก รีบตามคนผู้นั้นไปดูเหตุการณ์ที่ห้องด้านหลัง คนสำนักสั่งชิงที่โชคดีจำนวนหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียงนอน ส่วนคนที่อยู่บนเตียงปิดดวงตาสนิท ใบหน้าซีดขาว ตัวเย็นลงเรื่อยๆ คนข้างเตียงสวดมนต์ให้เขา บางคนกำลังร้องไห้ เมื่อเห็นซ่งลี่เหยียนก้าวเข้ามา องครักษ์ประจำตัวใต้เท้าหลิว นามว่าหลิวหันรีบเข้ามาแสดงตราประจำตำแหน่งทันที ใต้เท้าซ่ง เจ้านายข้าคือใต้เท้าหลิว ดำรงตำแหน่งธงพันแห่งหวงโจว เพราะมางานเลี้ยงของสหายจึงต้องโชคร้ายเช่นนี้ ข้าไม่อาจกลับไปรายงานเรื่องนี้ให้กับผู้ว่าการมณฑลได้ จึงขอให้ใต้เท้าซ่งช่วยอธิบายสาเหตุทั้งหมดให้ข้าทราบด้วย ซ่งลี่เหยียนรับตราประจำตำแหน่งมามอง แล้วหลุบตาลง ในช่วงนี้อำเภอฝูอี้มีปีศาจออกอาละวาด คดีนี้มีความเกี่ยวข้องกับปีศาจงู ท่านอย่าเพิ่งใจร้อน รอให้ข้าสืบคดีจนกระจ่างแล้ว ย่อมมีคำอธิบายให้ท่านกลับไปรายงานผู้บังคับบัญชาแน่ ใต้เท้าต้องสืบนานเท่าไหร่ หลิวหันนิ้วหน้า ท่านผู้ว่าการให้วันหยุดเราเพียงแค่3 วัน วันมะรืนข้าก็ต้องเดินทาง จะต้องนำความไปรายงานแล้ว ข้าจะพยายามทำอย่างเต็มที่ ตอนนี้เพิ่งมีเบาะแสให้เห็นเพียงเล็กน้อย ยังไม่มีใครเห็นปีศาจจริงๆ จะมีใครกล้ารับประกันได้เล่า ซ่งลี่เหยียนเป็นคนพูดจาระมัดระวังตัวมาตลอด ย่อมไม่มีทางรับปากส่งเดช แต่ความระมัดระวังของเขา เมื่อคนอื่นได้ฟังจึงกลายเป็นการรับปากไปอย่างนั้น หลิวหันขัดขึ้นอย่างไม่พอใจว่า ข้าเห็นแก่ที่เรามาจากสำนักเดียวกัน จึงได้พูดจากับท่านดีๆ ถ้าว่ากันตามกฎของราชสำนัก ใต้เท้าหลิวเสียชีวิตที่นี่ ท่านก็ไม่มีทางหนีความรับผิดชอบไปได้ องครักษ์หลิว ศิษย์สำนักสั่งชิงที่อยู่ข้างๆรีบดึงแขนเขาเอาไว้ด้วยความหวังดี ทำไมเหรอ ข้าพูดผิดตรงไหน หลิวหันไม่พอใจ ขุนนางชั้น9ตำแหน่งนายอำเภอเล็กๆแค่นั้น ถึงจะเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอย่างไร คนที่อยู่ในห้องและรู้เรื่องตื้นลึกบางอย่าง ฟังแล้วถึงกับหน้าเปลี่ยนสี คิดจะห้ามทับ แต่ก็กลัวเป็นการหาเรื่องใส่ตัว จึงได้แต่ลำบากใจ แต่คนที่ไม่รู้เรื่อง พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าหลิวหันพูดถูก จึงเกิดความคิดอยากจะไกล่เกลี่ยขึ้นมา ใต้เท้าซ่อง ท่านก็บอกเวลาที่แน่นอนมาเถอะ ใต้เท้าหลิวเพิ่งสิ้นใจ พวกเราเองก็รู้สึกไม่มั่นใจกับเรื่องนี้ ใช่ ได้ยินว่าจับพ่อครัวแม่ครัวที่ทำอาหารกันได้แล้ว ท่านก็กำหนดเวลามาเสียทีเถอะ ถึงตอนนั้นถ้ายังจับตัวปีศาจไม่ได้ ก็ส่งตัวคนเหล่านั้นไปรับโทษแค่นี้ก็จบ
ซ่งลี่เหยียนฟังด้วยท่าทีสงบนิ่ง ไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมาทั้งสีหน้า แต่ดวงตากลับเคร่งเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ หลิวหันมองประเมิน แล้วพบว่าซ่งลี่เหยียนคงเป็นพวกหัวแข็ง จึงทำหน้าตึงเอ่ยว่า
ให้เวลา2 วัน ถ้า2 วันไม่มีผลลัพธ์ออกมา ข้าจะพากลุ่มคนที่ดูแลเรื่องอาหารกลับไปรับโทษที่ว่าการมณฑล
คนที่นิ่งเงียบในห้องอีกหลายคน พอเห็นเหตุการณ์แล้วก็รีบเข้ามาส่งซ่งลี่เหยียนออกไป บางคนยิ้มประจบพูดเบาๆกับเขาว่า
ศิษย์น้องอย่าเพิ่งโมโห ศิษย์พี่คนนั้นไม่ได้เติบโตมาในสำนัก ย่อมไม่รู้เรื่องอะไร อีกอย่างคนที่เขาต้องคุ้มครองก็เพิ่งสิ้นใจ อารมณ์จึงไม่สู้จะดี เจ้าอย่าถือสาเขาเลยนะ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ